สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำช่วงวันที่ 15-31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles 10 ถ้วยนะคะ 9 ถ้วย Temperance นะคะ The Hierophant 5 ดาบ Nine of Wands นะคะ The Empress โอเค ในที่นี้นะคะ มีไพ่บุคคลขึ้นมา2ใบ มีธาตุดินนะคะ และธาตุไฟ ธาตุดินได้แก่ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ ส่วนธาตุไฟอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ หรือว่าชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงนี้เนี่ย มันเป็นแบบว่าช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ พื้นที่แคบนะคะ โอเค มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มีไพ่ Temperance เข้ามา มีไพ่ Hierophant เข้ามานะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจนะคะ ไม่ต้องโสดแล้วอะนะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะของคุณสักทีนะคะ เนาะ จากที่อยู่เป็นโสดมานานเนี่ย แล้วคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่า อยู่ในแบบ ไม่ได้คนที่จะนอกใจหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าจะบอกว่ามันจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามานะ คนหนึ่งเนี่ยจะเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นอกใจอะไรหรอกเนาะ อีกคนนึงก็คือเป็นคนที่ดีแหละนะคะ เป็นคนที่เหมาะสมกับคุณเนาะ และคิดว่ามันจะมีการพัฒนาไปในอนาคตเนี่ยไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะค่อนข้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบในอย่างที่คุณต้องการ นะคะถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะคะสำหรับคนโสด เป็นสัญญาณที่ดีเลยที่บอกว่ามีสองเพราะว่ามีทั้งธาตุไฟด้วยอีกคนนึงก็คือธาตุดินนะคะให้ดูให้ดีแล้วกันว่าคนไหนที่เจ้าชู้หรือช่วงนี้นะคะตัวคุณเองนี่แหละ ที่ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศเดียวกันด้วยนะ มีโอกาสที่จะมีคนเพศเดียวกันเนี่ย มาสนใจคุณนะคะ แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีแหละว่าถ้าคนโสดเนี่ย ก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะของคุณนะคะ และ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นในอนาคตด้วย ส่วนคนที่มีคู่นะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เปลี่ยนแปลงสถานะของคุณ บางคนในที่นี้อาจจะมีข่าวดี เร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องของการแต่งงาน หรือการจดทะเบียนนะคะ เรียกว่าแบบ ทำตาม พิธีนะคะ ก็คือว่าประเพณีต่างๆ ถูกต้องตามประเพณีนั่นแหละนะคะ แต่ก็มีความสุขด้วยไพ่10ถ้วยนะคะ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในสถานะของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสด้วยนะ สำหรับใครที่รอนะคะ ที่จะมีบุตรคุณก็มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องใช้เวลาอยู่กับคนรักของคุณด้วยเนาะ ถ้าคุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณจะท้องได้ยังไงใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้ว ก็ต้องช่วยกันนะ ดวงชะตาบอกได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องลงมือทำเอง นะคะ ก็ต้องพยายามไปทั้งสองด้านนั่นแหละ นะคะ แต่ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่และคนโสดด้วยนะคะ แต่ ในความข่าวดีเนี่ยมันก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆแหละที่อาจจะทำให้คุณขุ่นเคืองใจบ้างนะคะ คือเรื่องของการน้อยใจกันมีปัญหาเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาบางเรื่องเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยแหละ นะคะ ความเจ้าชู้หรือเสน่ห์บางอย่างที่อาจจะเข้ามาทำให้ มีปัญหา นิดหน่อยก็ไม่ได้ปัญหาหนักอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณสองคน มีปัญหาทะเลาะกันนั่นแหละนะคะ งอนน้อยใจหันหลังให้กัน แต่ก็ไม่ได้เลิกรากันไปนะ ก็อยากอยู่กันดี เป็นดวงโดยรวมนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคู่ที่จะ มีปัญหาแย่ไปซะหมด นะคะ เป็นแค่ดวงโดยรวม ถ้าอันไหนดูแล้วมันได้แนวทางคุณก็เก็บไปประยุกต์กับชีวิตของคุณนะคะ เอาไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเนาะ โอเค ในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ เขารู้สึกไงกับคุณบ้าง 3ถ้วยนะคะ 5เหรียญ Knight of Swords Wheel of Fortune นะคะ King of Cups Knight of Pentacles 8ดาบ แล้วก็ 7ไม้เท้านะคะ ฝั่งของเขาไพ่บุคคลที่ขึ้นมา ก็จะมีธาตุลมนะคะธาตุดิน ธาตุน้ำ ดินนะคะมังกรพฤษภกัน ธาตุลมนะคะ กุมเมถุนตุลและธาตุน้ำ มีนกรกฎและพิจิกนั่นเองนะคะ ฝั่งของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมีในเรื่องของคู่แข่งเข้ามานะคะมีในเรื่องของคู่แข่งเข้ามาจะมีคนเข้ามาหาคุณมาชอบคุณ นะคะ คนโสดหรือคนที่มีคู่ก็ตาม จะมีคู่แข่งเข้ามาแต่ยังไงก็คือว่าคุณเนี่ยต้องมั่นคงในความรู้สึกของคุณนะคะมองว่าคุณเนี่ยมีความมั่นคงต่อความรู้สึกของคุณแหละ เป็นไปได้อีกว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่า นะคะที่จะวนกลับมา แต่ถ้าฝั่งของคุณเองเนี่ย มีความมั่นคงกับปัจจุบันของคุณดีแล้วคนเก่ากลับมามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะคะจะทำให้แบบ งอนกันเล็กน้อยแหละแต่ก็ไม่ได้เลิกราหรือว่ามีปัญหาใหญ่อะไรกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของคู่แข่งว่าจะเป็นคนโสดนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีคู่ก็ตาม คนเก่าเนี่ยเขาพยายามที่จะกลับมาง้อนะคะ คนเก่าเนี่ยเขาพยายามที่จะกลับมาง้อ แต่เขาเจอ กำแพงไง เขาพยายามที่จะสู้นะคะ ที่จะกลับเข้าไปในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ว่ามันมีกำแพงตรงนั้นก็คือคุณเองจะมีคู่อยู่แล้วหรือคุณอาจจะสร้างกำแพงขึ้นมาว่าจะเป็นการบล็อกกันหรือกำแพงบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ง่ายอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางหรือปัญหาอื่นๆก็ได้นะคะ มันมีกำแพงที่มันยากที่เขาจะกลับไปหาคุณเขาพยายามที่จะง้อเขาถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะหนักสำหรับเขาแต่เขาก็พยายามนะ พยายามแหละนะคะ พยายามที่จะกลับเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่ง 8 ดาบนะคะ ความระแวงเขารู้ว่าบางอย่างมันยังมีความระแวงต่อกันอยู่นะคะหรือคนรักปัจจุบันของคุณเนี่ยโอเคมันมีในเรื่องของเสน่ห์ ต่อเพศเดียวกันหรือต่อเพศตรงข้ามก็ตาม นะคะมีคนเข้ามาที่จะหยิบยื่นแบบมาชอบคุณมาหลงไหลคุณอย่างเงี้ย นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตาม นะมันก็เลยทำให้เขาระแวง มีเรื่องระแวงแล้วก็มีการ มีปัญหานั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะมันไม่ได้ถึงกับเลิกกันแค่เคลียร์กันให้เข้าใจก็พอว่าคุณมีหัวใจที่มั่นคงกับคนคนนี้ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้แหละคนอื่นเข้ามาทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าคุณมั่นคงมากพอ นะคะ ไพ่สรุป3ใบดีกว่า Ace of Pentacles นะคะ The Hangman Ace of Wands นะคะยินดีสำหรับคนโสดนะคะอย่างที่บอกเลยว่าจะได้เปลี่ยนสถานะ ถ้าคุณเลือกใครสักคนนะคะ ถ้าคุณเลือกใครสักคนเนี่ยคือมันมีมากกว่าหนึ่งคนที่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ ถามหน่อยถ้าตัวคุณเองอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ไม่เจอใครเลย แล้วมันจะมีใครมายื่นโอกาสให้คุณไหมถ้าคุณบอกว่าไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะไม่มีใครเข้ามาเลยครับ แต่ตัวคุณเองก็ไม่คิดที่จะออกไปเจอใครข้างนอกมันก็ไม่มีโอกาสนั้นที่จะเข้ามา เหมือนกันอยากรวยแต่ว่าไม่ทำงานมันจะรวยได้ยังไงใช่ไหมคะจะหวังพึ่งหวยหรือลอตเตอรี่อย่างเดียวมัน โอกาสมันไม่ได้แบบสูงขนาดนั้นที่คุณจะได้เงินง่ายๆฉะนั้น ถ้าไพ่บอกว่าโอเคมีโอกาสดังนั้นคุณรู้แล้วว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ฉันจะได้คนใหม่เข้ามา ก็แค่เปิดโอกาสให้ตัวเองออกไปข้างนอก บ้างนะคะออกไป เจอโลกกว้างไปเจออะไรใหม่ๆ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่คุณถูกใจหรือมีใครบางคนที่เขาก็ถูกใจคุณเช่นกันอย่าจม อย่าแบบว่าอย่าเก็บตัวเองอะค่ะ ให้โอกาสตัวเองถ้าใครที่ไม่อยากโสดแล้วเนาะ ให้โอกาสตัวเองออกไปข้างนอกอย่าจมอยู่กับ คนเดียวอย่าจมอยู่กับที่บ้านอย่าจมอยู่กับการอยู่คนเดียว แล้วรอให้ใครเข้ามาเปิดประตูบ้านของคุณเข้ามาเองอย่างนั้นมันก็มีแต่โจรนั่นแหละนะคะถ้าอย่างนั้น ฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องให้โอกาสตัวเองออกไปนะคะออกไปใช้ชีวิต ออกไปหาอะไรใหม่ๆออกไปเปิดตัวเอง ต่อสังคมนะคะแล้วคุณก็จะเจอคนที่ถูกใจคุณและคนคนนั้นก็จะ แบบคนคนนั้นก็อาจจะถูกใจคุณเช่นกันหรือคุณอาจจะถูกใจคนคนนั้นนะคะ โอเคไพ่ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ